Hello สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ แสงคือไม่ได้เลย วันนี้ไม่มี โอ้โห วันนี้ไม่มีกระดิ่งนะ เพราะว่าไฟดับ ไฟดับนะคะ ก็ได้เท่านี้แหละ โอเค มาเดี๋ยวเรามาทำ Random Reading กันเนาะ ก็มาทำ Random Reading เหมือนเดิมอาจจะมีก้มๆบ้างนะคะ เพราะว่า เปลี่ยนสถานที่นะคะ ไฟดับก็เลยไม่สามารถที่จะทำในโต๊ะทำงานปกติได้นะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าสนใจ จะสนใจว่าบี้ก้มๆเงยๆนะคะ แต่ให้สนใจว่า บี้ทำนายอะไรก็พอนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้ฤกษ์บูชา วัตถุมงคลนะคะ ก็บี้บอกเลยว่าฤกษ์9เดือน9เนี่ยเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุด คือมันมีหลายฤกษ์นะคะ ทุกฤกษ์จะบอกว่าถ้าคุณซื้อตอนไหนอ่ะ ก็คือดีทุกฤกษ์แต่ว่าฤกษ์9เดือน9เป็นฤกษ์ที่ดีที่สุด คือฤกษ์ที่พี่ตัดสินใจที่โอเคฉันจะเปิดสีผึ้งมหาเสน่ห์ละกัน เพราะว่ามันเป็นฤกษ์ที่แบบว่ามงคลที่สุด ถ้าใครที่สนใจอยากบูชานะคะ ก่อนสิ้นเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพนดูลัมนะคะ หิน ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเสน่ห์นะคะ หรือว่าจะเป็นสีผึ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นน้าหน้าทอง ก็แนะนำให้มาวันที่9เดือน9 เพราะตอนนี้ทุกคนเทใจให้9เดือน9แล้วนะคะ ไม่ได้มีใครปลุกเสกรอบอื่นเลยนะคะ ดังนั้นไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะ ขอประชาสัมพันธ์ละกันว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตัวนี้ที่พี่เปิดเลยนะคะ ถ้าใครบูชาพร้อมกับอีก1ชิ้นนะคะ พี่จะให้โปร2แถม1ไปเลย ก็คือแถมน้ำมันเสน่ห์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือสีผึ้งนะคะ ไว้ใช้กับ คนที่ค้าขายนะคะ คนที่ทำงานแบบนี้อย่างเงี้ย ทำงานด้วยการพูดนะคะ ทำงานด้วยการแบบใช้ แบบจะต้องเจอลูกค้าค่ะ จะต้องเจอลูกค้า จะต้องพูด จะต้องปิดการขายนะคะ ขายดิบขายดี หรือใช้โน้มน้าวใจคนที่แบบรัก คนที่เป็นแฟนเก่าก็ได้นะคะ โน้มน้าวใจให้เขาอยู่ในโอวาทเรามากขึ้น เชื่อฟังเรามากขึ้น แล้วก็เคารพเรามากขึ้นนะคะ ซึ่งสีผึ้งเนี้ยบี้ก็เปิดฤกษ์9เดือน9นะคะ เป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดในปีนี้ ก็เลยอยากให้ทุกคนบูชา ถ้าใครบูชาพร้อมอีกหนึ่งอย่าง บี้แถมฟรีน้ำมันเสน่ห์ไปเลย น้ำมันเสน่ห์ช่วยเรื่องอะไร อันนี้เป็นของบาร์บี้เองนะคะ ช่วยเรื่องอะไรให้ทุกคน manifest นะคะ อยากได้อะไรอย่างเช่นดึงดูดเงิน ดึงดูดงาน ดึงดูดความรัก แล้วก็ดึงดูดแฟนเก่านะคะ ให้กลับมานะคะ ก็เดี๋ยวจะมีวิธีการใช้นะว่าต้องสวดบทไหน แล้วก็ทำอย่างไรนะคะ ถ้าใครสนใจอยากบูชาเนาะ ซึ่งพี่อยากจะให้ซื้อเป็นสีผึ้งแล้วก็อย่างอื่นก็ได้ เพื่อที่จะได้น้ำมันเสน่ห์ฟรีนะคะ น้ำมันเสน่ห์ 1,000 บาทเนาะฟรีไปเลยนะคะ ถ้าซื้อ2อย่างหรือว่าคลาสกับดูดวงก็ได้นะคะ แบบโทรคุยหรือแบบอัดคลิปนะคะ ส่วนหินนะคะ น้องหินจะมีหลายสี มีสีชมพู เรื่องความรักเรื่องเนื้อคู่นะคะ อันนี้เป็นการงานการเงินความมั่งคั่งนะคะ คนที่ ชอบเล่น หวยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาขอหวยกับบี้นะ บูชาน้องหินไปนะคะ จะให้โชคให้ลาภนะคะ ไม่ต้องขอหวยกับบี้เพราะบี้ไม่เล่นนะคะ บอกเลยนะ จะไม่เห็นว่าบี้ให้หวยใครแน่นอนนะคะ เพราะว่าบี้ไม่ยุ่งนะคะ แต่ว่า ถ้าใครชอบอ่ะ อันเนี้ยก็บูชาได้ก็ช่วยได้เหมือนกันเนาะ ส่วนโปร คลาสเรียนนะคะ ตอนนี้ มีโปรอะไรบ้างนะคะ คลาสเก่าที่จะสอนเสร็จเดือนกันยาก็จะมีคลาส 21 วันลืมแฟนเก่า คลาสไพ่ยิปซี เงินล้าน คลาสไพ่พระพิฆเนศ ไพ่ Romantic Angel คลาสยาเสน่ห์ แล้วก็คลาสล้างแค้นแฟนเก่า อันนี้คือคลาสเก่านะคะ ส่วนคลาสที่จะเปิดใหม่คือคลาสแปลงร่าง คลาสดึงดูดคู่แท้ แล้วก็คลาส ปรับมือที่3นะคะ ซึ่งปรับมือที่3ก็กำลังฮอตฮิตเลยช่วงนี้นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงาน เอาอะไรดีอะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวให้ไพ่บอกละกัน แรนดอม เราจะไม่บอกคุณ แต่ว่าให้ไพ่บอกคุณเอง วันนี้จะแบบมีก้มๆเงยๆหน่อยนะคะ ทุกคน พี่ขออภัยด้วยนะ พอดีไฟดับกระทันหัน ไม่จ่ายค่าไฟ มาค่ะ ขอเปิดพื้นดวงก่อนนะ เห็นใบหน้าข้างๆสวยๆของบี้ก่อนนะ ใครที่อยากทำศัลยกรรมนะคะ อยากดูฤกษ์ทำศัลยกรรม บาร์บี้ก็รับดูนะ เดี๋ยวเราจะมี ให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเลยนะคะ มีฤกษ์ทำศัลยกรรมด้วย บี้ดูฤกษ์ได้นะคะ แล้วก็ หลายอย่างอะสอนก็สอน <laughs> รู้สึกว่าตัวเองแบบทำได้หลายอย่างมาก เดี๋ยวก่อนนะ แต่ว่าช่วงนี้คิวจะเยอะนิดนึง เพราะว่าจัดโปร1แถม1อยู่นะคะ ใครสนใจก็มาเลย เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้า พี่จะทำหลายอย่างอีกเลยค่ะ ก็คือโปรถ้าขึ้นราคาดูดวงแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ขึ้นอีกแล้ว ก็จะจบแค่นี้นะคะ แล้วก็ จะสอนจิตวิทยามากกว่านะคะ ดูดวงก็จะงดไปสักระยะหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูกันซิว่าพลังงานเป็นยังไง อาจจะเอียงข้างนิดนึงเนาะ Temperance the World มีบางคนนะคะคุยกับต่างชาติต่างประเทศ แล้วก็มีการอยู่ไกลกันนะคะ ก็มีนะ ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาวิว่ามันเหมือนช่วงนิ่งๆนะคะ ช่วงนิ่งๆไม่ค่อยได้คุยกันเนาะ อาจจะมีไปๆมาๆบ้างคุยบ้างนิดนึงอะแต่ว่ามันเหมือนกับ มันเป็นพลังงานของคนต่างคนต่างอยู่มากกว่า เป็น feel อารมณ์แบบว่าคุยกันไม่เยอะอะค่ะคุยกันไม่เยอะ คุยกันบ้างนิดหน่อย แล้วก็ถ้ามีแฟนก็เหมือนแบบ เหมือนไม่มีอะไรเงี้ย มันก็จะเป็น feel เหมือนแบบ มองว่าตัวเขาเองแล้วก็ตัวคุณเองอะ อาจจะมุ่งเน้นในเรื่องการงานนะคะณตอนนี้เรื่องของความรักค่อนข้างแผ่ว หรือบางคนที่เป็นคนโสดอะคือยังไม่ได้มีความรักนะคะ ตอนนี้คือยังแบบยังโฟกัสในเรื่องของเรื่องทั่วไปเรื่องชีวิตประจำวันอะไรใดๆก่อนนะคะ The Sun เข้ามาบอกบวกกับไพ่เก้าไพ่สี่ถ้วยนะคะไพ่สี่ถ้วยคือไพ่ บาร์บี้มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไพ่ The Hermit Chariot มันต้องมีการเดินทางมาหากัน ซึ่งวี่มองว่าช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะ manage ในเรื่องของเวลาไม่ได้ก็คือแบบ เมื่อก่อนอาจจะคุยกันบ่อยเลยวิดีโอคอลกันเป็นประจำอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้คือแบบ ไม่ค่อยได้คุยกันเลย แบบช่วงนี้คือหาเวลาว่างที่จะมาเจอกันแบบค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะคะทำให้ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีความรู้สึกกังวลว่าเอ๊ะ ที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่าเขาคบซ้อนอะไรเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็มีความรู้สึกแบบ งงๆว่าแบบเอ๊ะ สรุปว่าเธอแบบ รักฉันจริงๆป่ะเนี่ย หรือว่าเธอมีใครอะไรประมาณนี้นะคะไพ่ King of Cup เนาะมาบอกนะคะว่า คือวี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็ยังคล้ายๆเดิม แต่มันอยู่ในจุดที่มันแบบหมดโปรอ่ะมันอยู่ในจุดที่มันหมดโปรมันจุดที่มันอิ่มตัว แล้วมันเป็นจุดที่แบบว่า ไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสซึ่งกันและกันก็ได้ คือตอนนี้เหมือนมันเป็น feel อารมณ์แบบ เขาเองก็มั่นใจว่าตัวคุณก็ยังอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้เพื่อเขาอะไรเงี้ย คือไม่ได้ไปไหน ส่วนตัว คุณเองนะคะแป๊บนึงแมวกัดกัน มาต่อนะคะ พอไม่ได้ทำงานห้องตัวเองก็คือมันจะมีเหตุการณ์ใดๆนะคะ มารบกวนจิตใจนะคะ ไหนจะแมวกัดกันบ้างนะคะ ไหนจะแบบ หลายอย่างนะคะ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะคะ บี้มองว่า ตัวคุณกับตัวของเขาเนี่ยคือต่างคนต่างแบบ เหมือนแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันอะบี้ว่ามันเป็นด้วยความห่างไกลด้วยแหละ ด้วยความแบบว่าไม่หวือหวาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังอาจจะมีการระแวงนิดนึงอะ ว่าตัวเขาแบบนิ่งเงียบไปเพราะอะไร เขามีใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เท่าที่บี้ดูบี้มองว่าเขาน่าจะทำงานนะ แต่ว่าบางเคสอะมันก็ขึ้นอยู่นะว่าเขาก็มีคนอื่นแล้วก็ไป spend time หรือว่าไปใช้เวลากับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ อาจจะมีเสียงแมวร้องบ้างอะไรบ้างนะคะ ฉันสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับอะเข้าใจปะ ไฟดับสู้ชีวิตแล้วคือแบบจะอัดคลิปก็เดี๋ยวแมวกัดกัน เดี๋ยวแมวแบบทะเลาะกัน อู้หัวจะปวดทุกคน บาร์บี้ว่าคนของคุณอะ เขาเหมือนเขามีปัญหาเรื่องเงินนะเขามีปัญหาเรื่องการเงิน มีปัญหาที่ต้องโฟกัสในเรื่องการเงินการงานของเขา เขามีเรื่องให้ต้องเครียดนะคะ ให้ต้องจัดแจงปัญหาของเขา ถ้าเขาแบบ เขาหายไปอะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าเขาน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของงาน แล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ย ถ้านอกยกเว้นเสียว่าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวหรือมีแฟนแล้ว ถ้าเขามีแฟนหรือมีครอบครัวแล้วอ่ะ พี่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเขาอ่ะหายไป เพราะว่า ถ้าสมมตินะ กรณีที่คุณดิวกับคนที่มีครอบครัวแล้ว แล้วเขาหายไปอ่ะ หรือมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย พี่รู้สึกว่า แฟนเขาอะจับได้ เนี่ย แฟนเขาจับได้นะ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าแบบเรื่องนี้เป็นของเราหรือเปล่า หรือว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้เนาะ เพราะว่าบาร์บี้ ดูเรื่องรักสามเศร้ากับมือที่3 แล้วก็แฟนเก่านะคะ เป็นหลัก แต่เท่าที่เห็นเลยอะชัดๆเลยอะค่ะ ไพ่10ดาบขึ้นมาก็คือแบบ ตัวคนของคุณอะเขาแบบว่า ถ้าเขาไม่ได้มีแฟนนะคะ ตอนนี้บี้ว่าเขาจะไปโฟกัสเรื่องงานเนาะ แต่เขามีแฟนมีครอบครัวแล้วเนี่ย มันมีแนวโน้มสูงมากเลยว่าเขาจะ เนี่ยไพ่ดาบค่ะ เขาจะไปมีคนอื่นน่ะ เอ้ย เขาจะโดนแฟนเขาอะเหมือนแบบให้บล็อกคุณ ให้ไม่คุยกับคุณอะไรเงี้ย หรือว่าช่วงนี้เขาอาจจะอยู่กับแฟนกับครอบครัวเขาก็เลย ไม่สามารถที่จะทักคุณมาได้อะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่สะดวกตอนนี้อะไรเงี้ย ประมาณนี้เลยนะคะ ต้องดูว่าสถานการณ์เป็นยังไง พี่เห็นใน2กรณีนะ ถ้าเขาโสดจริงๆอะ พี่ว่าเขาไปโฟกัสเรื่องงาน แต่ถ้าเกิด เขามีครอบครัวอยู่แล้วอะ คือณตอนนี้นะคะ เขาน่าจะมีปัญหากันอยู่ก็เลยเหมือนแบบว่าต้องปล่อยนะคะ ปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวไปนะคะ ประมาณนี้ เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องโฟกัสที่ครอบครัวเขาอยู่แล้วเนาะ มาดูกันต่อนะคะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอีก มันก็จะลำบากนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ถ้าคุณกับเขายังไม่มีคอมมิตเมนต์กันนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณกับเขายังไม่คบกันน่ะเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ยังจะเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ ก็ยังจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ดูได้ก็คือชัด คนดูบ่อยก็คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยแหละ อะไรที่มันดราม่าดึงดราม่าอย่างเงี้ยนะคะ คนจะมักจะพูดปรึกษาบีน้องแฟนเก่ารักสามเศร้าความไม่ชัดเจน 3อย่างนี้ โอเค ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้คบกันนะคะ วิก็มองว่าเขาก็ยังไม่อยากมีใครตอนนี้อ่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณกับเขาแบบเป็นรักสามเศร้าจริงๆอ่ะ ก็ต้องทำใจนะว่ายังไงเขาก็เลือกคนของเขาอยู่แล้วอะเนี่ย จัสติกเข้ามาหลายรอบแล้วเนี่ย นะคะ แต่แบบณเวลาเนี้ยคือพอคุณต้องเข้าใจว่าคุณอยู่ในสถานะที่ไม่ได้ชัดเจนกับเขาอะหรือว่าอยู่ในสถานะที่อาจจะไม่ได้ตัวจริงอะมันเลยทำให้เหมือนแบบว่าพอเขาอยู่กับตัวจริงเขาก็ต้องโฟกัส ฝั่งนู้นก่อนอย่างดีเลย แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ได้ชัดเจนก็คือเวลาที่เขาแบบอยากจะมาก็มาหรืออยากจะไปก็ไปอะ เราไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์แบบไปบอกเขาได้ว่าเนี่ยเธออย่าทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะ ซึ่งบางคนน่ะเพิ่งมีปัญหากันไปด้วยเพิ่งทะเลาะกันไปนะคะและต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้ง้อกันนะคะ ก็ ไม่ได้มีความสุขหรอกแต่ว่าเลือกที่จะทำงานมากกว่าก็คือ เอาเวลาไปสนใจเรื่องงานเรื่องการประสบความสำเร็จชีวิตมากกว่านะตอนนี้เนาะ ไม่เห็นพลังงานของความรักน้อยลงนะคะเห็นแต่พลังงานในเรื่องของการทำงานถ้าคนเป็นแฟนกันก็คือแบบว่าไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันแล้วอะนะคะ ประมาณนี้เลยนะก็มันน่าจะเป็นคลิปหัวข้อที่แบบว่าเขาจะบอกคุณว่าเหตุผลที่เขาหายไปหรือว่าไม่ค่อยได้คุยช่วงนี้เนี่ยมันคืออะไรมากกว่านะคะสำหรับคนที่แบบสงสัยว่าแบบเอ๊ะทำไมคนรักของเราถึงไม่ค่อยได้คุยเลยอะช่วงนี้อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะมาดูซิเราไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวแรนดอมคลิปนี้บ้าง หรืออยากจะบอกอะไรในการหายไปของเขา It's safe for you เขาจะกลับมาไหมเนี่ย ดูสิ หายไปแล้วจะกลับมาบอ บาบี้ว่าอีกสักพักหนึ่งเลยนะคะแต่เดี๋ยวเขาบี้ว่าเขาก็ยังไม่ได้เลิกกันเลยนะยังไม่เห็นนะเดี๋ยวเขาก็กลับมาแต่ว่าอีกนานเลยอีกพักหนึ่งเลยพักใหญ่ๆเลยกลับมาพูดคุยนิดหน่อย สิ่งที่ใครอยากจะแนะนำคือ ก็ปล่อยก่อนค่ะปล่อยก่อนนะปล่อยเขาก่อนนะอย่าเพิ่งไปตามเขาอะนะคะปล่อยให้เขาได้ไปจัดการตัดแจงปัญหาของเขาก่อนถ้าเขาเคลียร์ทุกอย่างเสร็จอะค่ะเดี๋ยวเขาจะกลับมานะ บางทีเราอาจจะต้องเรียนรู้เขาในมุมที่ คือคนเรามันมีเวลาที่เรารักกันอะนะคะพี่จะบอกให้มันก็ต้องมีหลายด้านใช่ปะ คือบางทีมันไม่ได้โรแมนติกหรือต้องคุยกันทุกวันคือมันน่าจะมี moment ที่แบบมีเรื่องเครียดหรือมีอะไรที่มันจำเป็นจะต้องแบบโฟกัสอะไรเงี้ยแล้วบางครั้งมันอาจจะทำให้ละเลยกันและกันไปบ้างนะคะคือคนที่คบกันใหม่ๆแบบช่วงโปรโมชั่นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่พอแบบพักหลังๆอะไรเงี้ยพอมีงานมีสิ่งที่โฟกัสมากกว่าหรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีเหตุที่จำเป็นจะต้องหายไปแต่เขาไพ่บอกว่าเดี๋ยวเขาคิดถึงเดี๋ยวเขาก็ทักมาเองนะคะปล่อยให้เขาแบบ ไปใช้ชีวิตของเขาแล้วก็คือคุณจะต้องใจกว้างพอที่แบบถ้าคนคนนี้กลับมาคุณจะต้องให้อภัยเขาอะถึงจะได้คุยกันถ้าสมมติว่าคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเธอหายไปแบบเนี้ยฉันไม่โอเคเลยนะฉันจะตัดเธอออกจากชีวิตถ้าคุณทำแบบนั้นอะเขาก็จะไปจริงๆเนาะมันแล้วแต่นะบางคนก็รับไม่ได้เหมือนกันบางคนก็คิดว่าแบบเนี่ยคนรักกันมันก็ต้องคุยกันทุกวันดิถ้าหายไปแสดงว่าไม่ใส่ใจอะไรเงี้ยมันก็มีนะคะมันก็แล้วแต่คนเนาะแต่พี่มองว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะเดี๋ยวเขาก็กลับมาในช่วงเวลาที่เขาแบบสะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบมัน toxic อะเราไม่อยากจะต้องมานั่งรอคนคนหนึ่งเดี๋ยวอยากจะมาก็มาเดี๋ยวอยากจะไปก็ไปอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้หยุดความสัมพันธ์นี้ก็ได้ถ้ารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ work อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ มาดู ว่าแล้วคุณควรทักเขาไปไหม บี้ว่า ให้เขากลับมาเองดีกว่านะควรนิ่งๆเอาไว้ดีกว่าเพราะว่าบางทีทักไปแล้วถ้าเขาไม่อ่านไม่ตอบเราจะ hurt หนักกว่าเดิมอะค่ะใช่คือแนะนำว่าให้คนที่กลับมาเป็นตัวเขาดีกว่านะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะคะจริงๆก้มดูก็ไม่ได้แย่ใช่ไหม โอเคมันตรงมากเลยนะคะหลายคนคือทะเลาะกันแล้วอะหลายคนก็มีปากมีเสียงกันนะ รักเธอมากอยากบอกให้เธอรู้ ฉันไม่อยากทำให้เสียใจนะคะไม่อยากทำให้เธอเสียใจรู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉันนะ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ บางคนก็คือเลิกกันไปแล้ว สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจ แล้วก็ด่ากันไปแล้วหนึ่งนะคะ หยุมหัวกันแล้วหนึ่ง หากห่างกันแค่ไกลแต่ใจอยู่ใกล้เธอ เห็นปะจะต้องคุณกับเขาต้องห่างๆกันแน่เลยใน energy นี้แบบว่า บี้ขอมอบเพลง ชื่อเพลงว่าอะไรนะ กรุณาพูดดังๆนะคะ ของอะไรไม่รู้อะลองไป search ดู ลองไป search ดูใน YouTube อะค่ะ ที่มันร้องว่ายืนยันหน่อยได้ไหม ช่วยบอกหน่อยได้ไหม ช่วยบอกให้ชัดๆ พูดว่ารักฉันดังๆ มันคือเป็นเพลงที่อารมณ์แบบ คือทุกคนต้องเดือดเนื้อร้อนใจแน่เลยว่าช่วงนี้คือเขาหายไปไหนอะ <laughs> คือพี่รู้สึกว่าทุกคนที่เข้ามาดูอะถ้าพลังงานมันตรงอะคุณจะรู้สึกว่าแบบ มันหายไปไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบว่ามาดูให้เอาว่าเออนางหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ มาดูเพนดูลัมกันนะคะคำตอบใช่หรือไม่ใช่นะคะ หรือบางทีอาจจะนะ ถ้าใช่ซ้ายขวาไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะหมุนนะคะ ตั้งคำถามมาได้เลยค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะหมุนค่ะ โอเคคำตอบคือไม่ใช่นะคะ นานๆทีพลังงานจะออกว่าไม่ใช่นะคะ ใครที่อยากได้เพนดูลัมนะคะ ไปบูชานะฤกษ์9เดือน9นะคะ ไม่ว่าจะวัตถุมงคลอะไรก็ตามเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดนะคะ อย่าพลาดเลยนะทุกคน ทักมาก่อนสิ้นเดือนนะ เดี๋ยวของหมดนะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะ โอเค อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เขากลับมาแบบในคลิปนะคะ คนที่ห่างหายกันไปแล้ว และใครที่อยากบูชานะคะ 3 2 แถม 1 นะคะ ทุกอย่างเลยนะ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะ อยากเปิดฤกษ์ที่ดีที่สุด ในรอบปี 9 เดือน 9 ก็เลยให้โปรปังๆกันเลยนะคะ เราไว้เจอกันนะคะที่รัก บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะ บ๊ายบาย